โอเคครับผมก็สวัสดีชาวประมงทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสอนวิธีการฟาร์มเงินสไตล์ของผมและแบบของผมนั่นเองนะคนดูนะที่คิดว่าดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะคนดูเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับผมนะก็จะมาสอนเพื่อนๆน้องๆนะครับว่าเราฟาร์มเงินยังไงให้ได้เยอะที่สุดและดีที่สุดนะครับนะตอนนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเบ็ดเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันนะคนดูที่ใช้ในการฟาร์มเงินแล้วมันดีมากๆเลยนะครับผมนะก็จะมีอยู่สองอันนั่นเองก็จะมีในส่วนของเจ้าเบ็ด Trident นะคนดูนะนี่นะครับเป็นเบ็ดตีศูนย์โพไซดอนนะครับก็คือเป็นสามง่ามแบบนี้นั่นเองนะแล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งครับเป็นเบ็ดออโรรานะครับผมนะที่ช่วงนี้เนี่ยคนนิยมใช้กันนั่นเองนะครับผมเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ็ดไหนเนี่ยมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยนะครับทำให้เรานั้นตกปลาแล้วก็ได้เงินค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเบ็ดออโรราเนี่ยเวลาเราตกปลาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ปลาเนี่ยเป็นออโรรานะพอเป็นออโรราเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะขายได้แพงมากขึ้นนั่นเองนะครับผม Trident ก็เหมือนกันนะ Trident เนี่ยจะทำให้ปลาเป็นตัวเขียวๆนะคนดูนะครับก็จะทำให้ปลานั้นขายแพงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับมีบริการขายสินค้าในเกม Fisch นะครับผมมีสินค้าในเกม Fisch ให้เราเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่เบ็ดนะครับหรือ ไอ ดี ไก่เงินร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นสินค้าต่างๆในเกม Fisch เนี่ยก็สามารถไปเลือกรับชมกันได้นะครับผมและนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการขายหลากหลาย map ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น map Toilet Tower Defense ร้าน Bew PaKorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรในเกม Anime Vanguard ร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการเติม Robux แท้นะครับสะดวกปลอดภัยส่งไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับคนดูอันนี้ก็จะเป็นอ่าในส่วนของปลาหมึกนะครับที่ติด buff ออโรรานะคนดูหน้านี่นะครับมันก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคนดูเป็นแนวแนวแบบสีชมพูนะสวยๆแบบนี้เลยเนาะมันจะทำให้ปลาหมึกเนี่ยขายได้แพงขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เราตกโดยใช้เบ็ดออโรรานั่นเองนะคนดูต่อไปเนี่ยเป็นเบ็ดตีศูนย์โพไซดอนนะมันจะทำให้ปลาเนี่ยเป็นตัวเขียวๆนะครับอ่านี้อย่างเช่น Nessie ของผมเนาะ Nessie ก็จะเป็นตัวเขียวๆแบบนี้เลยนะก็จะขายได้แพงมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้ว buff อันไหนขายได้แพงมากกว่ากันนะ buff ที่ขายแพงมากกว่าที่สุดเนี่ยจะเป็น buff ออโรรานะคนดูนะครับออโรราเนี่ยจะขายแพงกว่าไอ้ buff เขียวๆเมื่อกี้นะค่อนข้างเยอะนะคนดูนะครับในส่วนของ buff ออโรรานั่นเองนะก็คือถ้าเราตกได้ปลาหมึกออโรราเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ารวยนะครับขายได้แพงแบบสุดๆเลยนะคนดูนะสำหรับปลาหมึก buff ออโรรานั่นเองนะแล้วเราควรเลือกใช้เบ็ดไหนดีนั่นเองนะครับผมนะก็ในคลิปนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกันนะครับผมแน่นอนนะครับคนดูนะทั้งสองเบ็ดเนี่ยดีทั้งคู่เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเลือกอันไหนเนี่ยก็ผมก็แนะนำทั้งคู่นะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นเบ็ดที่ดีนะครับแต่ ในวันนี้เราจะมาแนะนำตีศูนย์โพไซดอนกันนะครับว่าเจ้าตีศูนย์เนี่ยทำยังไงให้มันรีดประสิทธิภาพทำให้ฟาร์มเงินได้ดีมากที่สุดนั่นเองนะครับผมนะโอเคเรามาดูความสามารถของตีศูนย์กันนะครับความเร็วล่ออยู่ที่ยี่สิบนะครับโชคอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีนู่นนั่นนี่บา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 อีกนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่โชคนะคนดูโชคเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะแต่ ไอ้เจ้าออโรราเนี่ยอยู่ที่หกสิบ หมายความว่ามันทำให้ได้ปลาหมึกเยอะกว่าออโรรานั่นเองนะคนดูนะเราจะเน้นตกปลาหมึกนะคนดูปลาหมึกเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นตอนนี้เนี่ยยอดฮิตเลยขายได้แพงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ หมายความว่าเรามีโอกาสเจอปลาหมึกมากที่สุดในเบ็ดตีศูนย์โพไซดอนนั่นเองนะคนดูนะอ่า เห็นไหมคนดูแค่นี้ก็ต่างกันแล้วนะแต่เจ้าตีสูตรโพไซดอนเนี่ย buff มันเนี่ย ขายได้น้อยกว่าเจ้าอันนี้นั่นเองนะครับผมเนาะนะครับแต่ถ้าเราเน้นรอบเนี่ยเน้นความเร็วเนี่ยตีศูนย์โพไซดอนเนี่ยก็จะตกได้ปลาหมึกเยอะกว่านั่นเองนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะก็ถ้าใครชอบตีสูตรโพไซดอนเนี่ยก็มาทางนี้เลยนะครับผมนะเราต้องแยกกันนะคนดูเปอร์เซ็นต์ติด buff กับเปอร์เซ็นต์ได้ปลาหมึกเนี่ยมันต่างกันนะคนดูนะเปอร์เซ็นต์ตกได้ปลาหมึกคืออันนี้คนดูหนึ่งร้อยห้าสิบกับ อ่า อันนี้หกสิบนั่นเองนะแต่เปอร์เซ็นต์ติด buff เนี่ย ไอเจ้าอันนี้เนี่ยน้อยกว่าตีศูนย์โพไซดอนอีกต่างหากนะครับตีศูนย์โพไซดอนเนี่ยติด buff เยอะกว่าไอเจ้าอันนี้อีก นะครับเนี่ยไอเต้าไอเนี้ยออโรราอีกออโรราทั้งเจอปลาหมึกน้อยทั้งติด buff ก็ยากหมายความว่าไอเจ้าตีศูนย์โพไซดอนเนี่ยมีโอกาสทำเงินได้มากกว่านั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็คิดแบบเฉลี่ยเฉลี่ยแบบ กว้างๆนะคนดูนะนะครับผมโชคมันเยอะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอปลาหมึกเยอะกว่าแล้วก็ไอ้เจ้าติด buff เนี่ยก็เยอะกว่าอีกนะครับแต่ไอ้ติด buff เนี่ยผมก็ไม่จำไม่ได้นะว่าอ่ามันโอกาสออกเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับแต่ ที่ผมจำได้เนี่ยโอกาสออกติด buff เนี่ยเยอะกว่าเจ้าอันนี้แน่นอนนะครับผมนะ เยอะกว่าเจ้าออโรราแน่นอนเนาะไอ้สลับตีสูนโพไซดอนนั่นเองนะครับนะ แล้วตีสูนโพไซดอนดีอย่างนี้เราทำยังไงให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมโอเคเราจะไปดูกันเลยนะคนดูนะ อันดับแรกนะคนดูที่ผมจะแนะนำคนดูนะเอาตีศูนย์โพไซดอนเนี่ย ไป buff นะคนดูให้มันได้ buff อันนี้นะครับ Hasty นั่นเองนะมันจะทำให้ตีศูนย์โพไซดอนเนี่ยตกเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำอ่าเดี๋ยวผมจะลองตกให้ทุกคนได้ดูนะคนดูนะครับโอเคแล้วเราจะตกให้ดูนะ เห็นไหม โคตรเร็ว นะครับ เห็นปะผมเหวี่ยงเบ็ดไปปุ๊บติดเลย อ่าซึ่งมันจะทำให้เรานั้นตกปลาหมึกได้ด้วยนะครับโอกาสออกปลาหมึกก็เยอะกว่าไอ้เจ้าเบ็ดเมื่อกี้แน่นอนนะไอ้เบ็ดออโรรานั่นเองนะ ตกปลาหมึกได้เยอะกว่านี่เห็นไหมอันนี้ติดเห็นปะได้เป็นสีเขียวๆแล้วโอกาสออกปลาหมึกเยอะกว่าโอกาสออก buff ก็เยอะกว่าถึงแม้ว่ามันจะขายได้น้อยกว่าไอ้ buff ออโรราแต่เราเน้นจำนวนเราเน้นรอบมันก็จะรวยกว่านั่นเองนะคนดูนะแล้วทำยังไงให้ไอ้ตีสูตรเนี่ยเวียงเบ็ดไปปุ๊บมันกินเบ็ดเลยทำยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันนะครับว่ามันทำยังไงนะอันดับแรกนะครับคนดูเนาะให้เราเนี่ย enchant นะครับให้ได้ buff อันนี้แน่นอนนะครับ hasty นะผมย้ำว่า buff อันนี้เท่านั้นนะคนดูหายังไงก็ได้ให้ได้อันนี้เท่านั้นนะคนดูนะนี่ hasty นั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปเนี่ยเราจะใช้เป็น R ในส่วนของเหยื่ออันนี้นะคนดูนะนี่นะครับเป็นเหยื่อจับเร็วนั่นเองนะครับความเร็วความเร็วรอบเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมบวกกับ buff อันนี้แน่นอนนะครับกินเบ็ดแบบกระจุยกระจายเลยนะครับผมนะแล้วเหยื่อนี้หาจากไหนเหยื่อนี้เนี่ยหาจากถ้ำนั่นเองนะคนดูนะเราจะต้องไปซื้อแมงกะพรุนจากถ้ำนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปซื้อเหยื่อแล้วกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมโอเคครับคนดูพอเรามาใต้ถ้ำแม่น้ำแล้วเนี่ยเราก็มาซื้อเหยื่อตรงนี้ได้เลยนะคนดูนะซื้ออันไหนก็ได้นะครับแต่ผมก็แนะนำเป็นอันกลางเนาะก็ซื้ออันกลางไปแบบเรื่อยๆนะ นะครับพอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เหยื่อมานั่นเองนะคนดูแล้วเราก็เปิดใช้เหยื่อเนาะมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้เหยื่อเจ้าตัวนี้มานั่นเองนะครับสุ่มค่อนข้างง่ายพอสมควรนะคนดูนะอันเนี้ยผมก็มีอยู่ยี่สิบแปดอันนะเอ้ยอันนี้อันนี้ผมก็มีอยู่ห้าสิบสามอันนะคนดูก็ได้ง่ายพอสมควรนะสำหรับเหยื่อนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กดใช้เหยื่อนี้ได้เลยนะแล้วก็บวกกับ buff อันนี้นั่นเองนะครับมันจะทำให้เรานั้นตกปลาง่ายขึ้นมากพอสมควรนะพอตกง่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินก็ดีเวลก็ดีนะครับเพราะว่าเรายิ่งตกเยอะเรายิ่งได้ปลาหมึกเราได้เวลเยอะเราได้ตังค์เยอะโอ้โหเป็นอะไรที่ combo มากนะคนดูนะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ใช้ในการตกปลาหมึกแล้วก็ได้ปลาดีๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องออกประตูก่อนนะคนดูนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยู่ถ้ำเนาะเราก็ออกประตูไปเลย นะครับอ่าแล้วก็ออกประตูไปนะครับแล้วเราก็ไปขี่เรือนั่นเองนะแล้วเราก็ไปเกาะไฟนั่นเองนะคนดูนะเป็นเกาะลาวานั่นเองนะโอเคครับชื่อภาษาไทยก็จะเป็นอันนี้นะคนดูเนี่ยไอ้อ่าวอะไรเนี่ยนะครับเราก็ไปที่อ่าวอันนี้นะคนดูอันนี้เป็นที่ที่หนึ่งนะที่ผมใช้ตกค่อนข้างบ่อยนะครับเวลา stream นะนะครับถ้าคุณกลัวหลงเนี่ยคุณก็กด M นะครับแล้วก็กดเปิดธงนะคนดูนะครับมันจะเป็นที่ที่ธงเยอะที่สุดนะนี่นะก็อยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะคนดูแล้วเราก็ออกทะเลไปตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับมันเป็นที่ที่คนตกเยอะที่สุดในเกมนะคนดูนี่ตรงนี้เลยนะครับดูธงดิโอ้โหผมแหลกเลยนะคนดูนะครับเราก็จะตกตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคนดูนะก็เน้นเป็นตอนกลางคืนนะคนดูเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยโอกาสตกได้หมึกเยอะกว่านะครับผมแล้วก็มีมงมีหมอกนะคนดูนะนี่นะครับตรงนี้เนาะเราก็กดปิดธงไปนะครับ แล้วเราก็ตกได้แบบชิวๆนะตกแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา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  ครับเรือชอบบั๊กอย่างนี้เลยคนดูเอาอะไรอ่ะเอา แล้วก็ตกไปแบบนี้เลยนะนี่เวียงเบ็ดไปปุ๊บกินปั๊บประมาณนี้นะคนดู นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับผมก็ตกไปเรื่อยๆนะคนดูนะมันก็จะมีโอกาสได้ปลาหมึกนั่นเองนะคนดูเนาะ โอเคครับคนดูตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมาที่ดินแดนน้ำแข็งนะเราจะมาตกกันที่ถ้ำน้ำแข็งนั่นเองนะครับไอ้ถ้ำนี้เนี่ยโอกาสได้ปลาหมึกเยอะกว่าไอ้ท้องทะเลอีกนะแต่ มันก็ได้แค่ปลาหมึกอะ <laughs> นะครับผม อ่าแต่มันก็เป็นตอนคืนด้วยนะคนดูต้องเป็นตอนคืนด้วยเนาะโอเคนะครับแล้วก็เข้ามาทางถ้ำตรงนี้ได้เลยนะคนดูนะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสตกได้ปลาหมึกเยอะกว่านะครับแต่ต้องเป็นตอนคืนกับมีหมอกลงเหมือนเดิมนะคนดูนี่เราก็ตกไป นั่นเอง นะครับนี่ตกตรงนี้เลยนะคนดูชิวๆนะครับเวลาผม stream เนี่ยผมก็จะตกประมาณนี้นะครับตกไปเรื่อยๆนะคนดูตกไปเรื่อยๆ นะครับหย่อนเบ็ดไปปั๊บ อ่าปลากินอะไรแบบนี้นะครับก็ตกไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะ แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับในการใช้สูตรนี้นั่นเองนะก็คือถ้าเราตกปลาไม่เก่งเนี่ยปลาหมึกเนี่ยจะหลุดทันทีนะคนดูเพราะว่าปลาหมึกเนี่ยมันดุพอเอาเรื่องเลยนะคนดู คือมันจะหลุดทันทีเลยนะคือแบบว่ามันจะคุมยากเอาเรื่องเลยนะครับถ้าเราตกไม่เก่งนะคนดูถ้าเราใช้บัฟนี้แล้วก็อ่าเป็นในส่วนของเหยื่อนี้นั่นเองนะแต่มันตกไวที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำได้นะคนดูนะครับบอกเลยว่าตกไวที่สุดแล้วแล้วคนก็ใช้วิธีนี้เยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผมนะ นะครับ อันนี้เนี่ยจะได้เป็นในส่วนของเงินนะคนดูจะเน้นการตกปลาหมึกแล้วก็ได้เงินนั่นเองนะครับผมนะแต่ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะได้น้อยนะครับเพราะว่ามันต้องไปทำกรงอ่ะเออถ้าไปทำกรงเนี่ยจะได้เยอะนะครับอันนี้เป็นเน้นตกปลาหมึกเน้นตกปลาแบบนี้นั่นเองนะครับเน้นรอบนั่นเองนะคนดูนะเห็นปะตกได้แบบชิวๆเลย เน้นรอบนั่นเองนะคนดูก็จะมีโอกาสตกได้ปลาหมึกเยอะกว่านั่นเองนะครับประมาณนี้นะคนดูนี่ปลาเราก็ตกไปเรื่อยๆเลยโอเคครับคนดูคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะในคลิปนี้ไปแล้วครับ